เราเนี่ยเป็น sound engineer ก็เหมือนกับนักดนตรีหนึ่งคน เพียงแต่ว่าเขาอยู่ข้างบนเราอยู่ข้างล่าง สวัสดีครับ ผมประดิษฐ์ อู่ทองครับ อาชีพ sound engineer ฟรีแลนซ์ คือพ่อผมเนี่ยเขาเป็นคนคุมเครื่องขยายเสียงของทางจังหวัดนะครับ คือเกิดมาก็เห็นพ่อเป็นช่างอิเล็กทรอนิกส์ช่างซ่อมอะไรด้วย มันก็ผูกพันอยู่ตรงนั้นอะแต่ความเป็นจริงแล้วผมก็ไม่ได้อยากที่จะเป็น sound engineer เลย อยากจะเป็น artist มากกว่า ชอบวาดภาพชอบอะไรอย่างเงี้ย แต่คือตั้งแต่เด็กบางทีพ่อไปคุมเครื่องขยายเสียงอะเราประมาณ10 ขวบเขาก็จูงไปแล้วเวลาพ่อก็ฝากอ่ะเดี๋ยวลูกเดี๋ยวฝากดูปุ่มนี้ด้วยนะตอนพ่อมาอยู่ <laughs> เหมือนใกล้ตัวแต่เราไม่เห็นว่าคุณค่าของมันอะไรเงี้ยคิดอย่างเดียวคืออยากจะวาดรูปอย่างเดียวอยากเป็นจิตรกร แล้วสุดท้ายพ่อก็ไม่ให้เป็น <laughs> คือต้องไปเป็นทางสายช่างทางเหมือนพ่อที่เป็นอยู่จนสุดท้ายก็คือเกเลยพ่อไม่ให้เรียนทางด้านศิลปะใช่ไหมเราก็ได้ทิ้งเลยทุกอย่าง แล้วทีนี้ก็พี่เวทตอนนั้นเขาทำอยู่ที่เอกชัยไลติ้งพี่เวทคือพี่ชายฮะที่ทำ อาชีพเดียวกัน <laughs> เขาก็ชวนเขาไปตอนนั้นก็คือเราก็ไม่รู้ทำอะไรก็เลยเข้าไปอยู่ตรงนั้น ทีนี้พอเข้าไปก็ได้คลุกคลีอยู่กับ ระบบ sound และ lighting ด้วยพร้อมกันเลยตอนนั้น มันก็เลยได้ซึมซับเข้าไปเรื่อยๆ ก็รู้สึกก็สนุกดีเริ่มที่จะชอบ มันก็เลยผูกพันเรามาไปเรื่อยๆตั้งแต่ตอนนั้น ซึ่งสมัยก่อนมันเป็นอนาล็อกผมว่ามันก็มีอะไรให้ทำสนุกดี <laughs> ถ้าถอยหลังจากตรงนี้ไปก็ประมาณ 30 กว่าปี <laughs> คือตอนนั้นพอได้ไปอยู่กับซัพพลายเออร์ ก็คือจากนั้นก็ไปอยู่กับพี่ป๊อกมิสเตอร์ทีมบริษัทมิสเตอร์ทีมนะฮะสุดท้ายก็ได้เข้าไปอยู่ที่บริษัทแกรมมี่ช่วงนั้นคือทำไลฟ์ตลอดแล้วทีนี้มันก็รู้สึกเบื่อๆก็เลยอ่ะลองเข้าไปอยู่ในสตูดิโอที่แกรมมี่ตอนนั้นเวลามีงานอะไรเขารู้ว่าเราทำไลฟ์คอนเสิร์ตได้ เขาก็จะยืมตัวเขาใช้ระบบการยืมตัวคือให้เราไปทำไลฟ์ <laughs> เพราะตอนนั้นไม่มี sound มีเราเป็นอยู่คนเดียวที่รู้เรื่องแล้วก็ทำได้ช่วงนั้นอะทำเกือบหมดทุกคนอะ <laughs> ก็มีพี่เบิร์ดใหม่คริสตีน่าแทบจะทุกคนดีกว่า <laughs> ที่อยู่ในนั้นนะ ในเมืองไทยก็มีคอนเสิร์ตใหญ่ตอนนั้นคือทำให้กับ ไมโครตอน 30 ปีหรือ 25 ปีที่ Impact ครับคือตอนนั้นใช้ระบบเสียงของ Ten Year แล้วก็เพิ่งเอา system ตัวใหม่ VTX ที่เขาเพิ่งเข้ามาแล้วคือเขาลง full system เลยถึงรู้ว่าอ๋อจริงๆแล้วเครื่องเสียงสมัยนี้กับสมัยก่อนเมื่อก่อนเนี่ย lighting จะใช้ไฟมากกว่าต้องใช้กระแสไฟเยอะกว่าแต่ปัจจุบันกลับกันฮะ ระบบเสียงใช้ไฟมากกว่าระบบแสง ทัวร์ต่างประเทศเคยไป ก็หลายครั้งแต่ว่าที่เป็น festival ใหญ่ๆก็ไปมา2ที่ครับก็มี Glastonbury แล้วก็ Wacken ตอน Glastonbury นั้นไปคือไปทำให้กับเสกโลโซแต่ตอน Wacken นั้นไปทำให้กับ Retrospect มันก็จะมีพวกอื่นๆเล็กๆแต่ว่าที่ประทับใจก็2อันนี้เพราะว่ามันเป็น festival ใหญ่แล้วเราได้ไปเห็นระบบการทำงานของเขาซึ่งเครื่องไม้เครื่องมือเมืองไทยกับของเขานี่ไม่ได้แตกต่างกันเลยต่างกันแต่เพียงคนทำงานนะฮะระบบการทำงานของเขาทำงานแล้วคือมันทำไม่ยากอ่ะ แต่ก็เมืองไทยเวลาไปทำบางทีไปเจอ festival รู้สึกว่าทำไมมันยากเหลือเกิน <laughs> คือเขาจะเน้นระบบเสียงจริงๆอย่างเมืองนอกนะครับแต่เมืองไทยนี่คือจะเน้นระบบเวทีเป็นหลักจะเอาเวทีกว้าง ก็ไม่รู้กว้างเพื่ออะไร <laughs> แต่ของเขานี่สังเกตดีๆระบบเวทีเขามันจะแบ่ง section ไว้เลย1 2 3คือเกือบจะเท่ากันหมดระบบเวทีกับระบบซ้ายขวา แต่ว่าเมืองไทยนี่คือระบบเวทีจะกว้างแล้วระบบคนทำงานนี่คือบางทีทำงานกันต้องลงไปข้างล่างเลย <laughs> ข้อผิดพลาดของเราที่เราจะเจอกับระบบพวกเล่นๆอยู่แล้วไฟดับ <laughs> เราก็ไม่รู้จะทำยังไงอ่ะ <laughs> เพราะบางทีแบบว่าเราก็เข้าใจคนดูนะว่ามันก็เซ็งอ่ะถ้าดับบ่อยๆบางทีเล่นๆไปดับเดี๋ยวดับอีกแล้ว อันนี้คือเป็นปัญหาที่แบบน่าเบื่อแล้วก็ <laughs> น่าเซ็งที่สุด คือสมัยก่อนตอนผมทำยุคอนาล็อกต้องยกทั้งเอฟเฟกต์คอมเพรสเซอร์ gate เราไม่ไปพึ่งน้ำบ่อหน้าคือว่ามันไว้ใจไม่ได้ว่าไม่รู้ว่าจะเจออะไรเราของเราไปที่รู้สึกว่าดีที่สุดและปลอดภัยที่สุดดีกว่าซึ่งเทียบกับสมัยนี้แล้วคืออย่างเงี้ยตัวเดียวมีครบทุกอย่าง <laughs> แทบจะไม่ต้องหิ้วอะไรไปแล้วผมก็ยังติดพวก outboard ไปพวกเอฟเฟกต์เพราะว่า ผมว่ามันเป็นฮาร์ดแวร์ที่เราไว้ใจได้คุณแม่ก็มือก็คือติดไปสักตัวสองตัวอะไรเงี้ยที่ผมใช้อยู่ก็เป็น TC ฮะเป็น M2000 ไอ้ซีรีส์นี้ผมซื้อตั้งแต่ตอนแรกที่มันออกมาเลยอ่ะก็คือตอนนี้ใช้มาทั้งหมดก็น่าจะประมาณ 4-5 ตัวแล้วล่ะ <laughs> ยังไงผมก็ไปทางไลฟ์แน่นอนกว่าผมว่ามันท้าทายกว่าในสตูดิโอมันก็อยู่กับที่พอทำไปแล้วมันก็ง่วง <laughs> น่าเบื่อคือจำเจอยู่ตรงนั้นถ้าไปไลฟ์นี่คือแบบ ไม่รู้ว่าเดี๋ยวเราจะเจอปัญหาอะไรคือมันพร้อมให้เรา active อยู่ตลอดเวลาพร้อมที่จะเจอปัญหาอาชีพตอนนี้คืออาชีพที่คอยแก้ปัญหาคือพร้อมที่จะเจอปัญหาอยู่ข้างหน้าแล้วเราก็ต้องพร้อมที่จะคือแก้ไขมันให้ได้ว่ามันสนุกตรงนี้แหละ ในไทยนี้ก็เฉยๆผมว่ามันก็สุดๆก็เจอมาหมดแล้วเพราะก่อนหน้านี้ผมก็ทำบอดี้สแลมทำถ้าเมืองนอกก็ ผมชอบจอห์นเมเยอร์นะ <laughs> ถ้าเลือกได้ก็อาจจะไปขอทำให้จอห์นเมเยอร์แล้วกัน <laughs> อย่างอันดับแรกสำคัญเลยถ้าเราไปเล่นตามผับตามบาร์เนี่ยคือต้องเช็ค system เขาก่อน จะใช้ไมค์พูดหรือจะเปิดเพลงก็ได้แล้วเราก็ลอง pan ซ้ายดู pan ขวาดูเพราะว่า บางที เมื่อวานนี้ลำโพงเขาขาดเขาก็ไม่รู้ว่าขาดหรือไม่แต่ว่าคือพอเราเช็คเสร็จปุ๊บเราจะแจ้งเขาเลยข้างนี้ high มันผิดปกตินะข้างนี้เอ๊ะ low ผิดปกตินะเราจะต้องแจ้งกับทางร้านก่อนเพราะถ้าเกิดว่าบางทีเราไม่แจ้งเขา พอเสร็จกลับไปเขาก็มาว่าลับหลังอ้าวคุณเนี่ยคุณทำลำโพงก็พังอะไรเงี้ยการ play safe ของเราคือนี่แหละเช็คก่อนดีกว่าแล้วก็บางทีเขาพอแจ้งเอาเหรอเมื่อวานมันยังดังไม่ใช่ไม่ใช่เดี๋ยวผมเช็คอยู่ตอนนี้มันไม่ดังนะ <laughs> พอเราเช็ค system เสร็จแล้วทีเนี้ยคือการทำงานเริ่มต้นเนี่ยไปเช็ค alignment monitor ทุก send ทุกใบคือพอเรา alignment เสร็จแล้วปุ๊บเนี้ยโดยใช้ไมค์ร้องของศิลปินไป alignment ทุกตัวเลย คือจนมันมี feedback แล้วคือโอเคเคลียร์แล้วเงี้ยเราถึงจะไปเริ่มที่ instrument ก็กลองเบสกีตาร์คีย์บอร์ดอะไรก็คือไล่เข้ามาทีละชิ้นทีละแต่ว่าอันดับแรกคือ input สำคัญที่สุด input ที่เข้ามาคือให้มันได้ที่0 dB แล้วก็คือเราพยายามปรับทุกอย่างให้มันไม่ให้ peak ไปกว่านี้พอ gain มันได้แล้วเนี่ยคือเราจะทำงานได้ง่ายขึ้นอีกอย่างคือบางวงไม่ไป sound check backstage บางทีก็เล่นดนตรีไม่เป็นตั้งเครื่องเป็นเช็คไลน์ได้เฉยๆเราสามารถทำตัวได้นิดหน่อย เพราะเราต้องรอศิลปินมาแล้วก็ต้องแก้ไขพวก gain พวกโทนอีกอยู่ดีเพราะฉะนั้นคืออันนี้ก็ต้องใช้ประสบการณ์และความสามารถเฉพาะตัว เวลาผมทำงานเนี่ยคือเข้าไป ระหว่างช่วง set up sound check ผมก็จะทำไว้ประมาณหนึ่งคือยังไม่ 100% หรอกเพราะว่าเราไม่รู้ว่าอย่างร้านตอนไม่มีคนกับมีคนความแตกต่างแน่นอนร้านถ้าเป็นในห้องแอร์ด้วยบางทีเขาไม่เปิดแอร์ให้เงี้ยพอเปิดแอร์ปุ๊บเสียงมันก็จะเปลี่ยนไปอีก สอนพวก sound engineer รุ่นน้องๆคือถ้าเป็นไปได้เนี่ยคือ system เนี่ยเราอย่าไปแตะต้องเขาเป็นการดีที่สุดเขา set alignment ไว้อยู่แล้วบางทีเราจะไปแบบขอปรับนู่นขอนี่คือเราไปแค่ครั้งเดียวพรุ่งนี้เราก็กลับแต่ว่าเขาต้องอยู่ตรงนั้นอีก ตลอดถ้าเกิดมีปัญหาปุ๊บบางทีเขาแก้ไขไม่ได้ เขาก็ต้องเสียไปยาวเลยอย่างเงี้ยถ้าจะทำอะไรก็หน้าบอร์ดเต็มที่เลยทำได้ก็แก้ไขได้ ประมาณหนึ่ง ก็คือจะฝาก ถึงน้องใหม่ๆที่อยากมาทำอาชีพนี้นะครับคือการทำงานตรงนี้คือมันต้องทำด้วยใจรักเราเนี่ยเป็น sound engineer ก็เหมือนกับนักดนตรีหนึ่งคนเพียงแต่ว่าเขาอยู่ข้างบนเราอยู่ข้างล่างก็คือเป็นหนึ่งใน band เขานี่แหละเขามีหน้าที่ดนตรีเรามีหน้าที่ปรับเสียงของที่เขาเล่นมาแต่ทั้งหมดก็ทั้งหมดก็แล้วแต่ซอสที่ input ที่เข้ามาที่เราเนี่ยสำคัญที่สุดเพราะว่าถ้าเกิดว่าซอสมันมาดีเราก็ทำงานง่ายถ้าเกิดซอสมาไม่ดีมันก็ทำงานยาก เราไม่ใช่นักมายากลที่จะสามารถเสกให้มันดีได้ตลอดเวลาสำคัญคือต้องซื่อสัตย์ต่อตัวเองซื่อสัตย์ต่อเพื่อนร่วมงานคืออย่าเอาเงินมาเป็นตัววัดว่าได้น้อยทำน้อยได้มากคือจริงๆแล้วคือจะตั้งอะไรก็ทำต้องทำเต็มที่แหละ พอได้ยืนหน้า mix แล้วทีนี้คือถ้าคนเป็น sound engineer จะรู้ว่ามันก็มีความสุขกันละพอได้ทำงานเนี่ยแต่ว่าต้องใช้ความอดทน <laughs> อย่าท้อ ครับก็วันนี้ก็ ดีได้มาที่โชว์รูม Sonos Libra ก็คือได้มาดูระบบมิกเซอร์ของ AllenandHeath คือปกติผมก็ใช้อยู่แล้ว แต่ว่าคือนี่จะมาดูพวกตัวใหม่ๆให้มันติดอย่างเงี้ยก็คือเป็นมิกเซอร์ที่น่าใช้เลยล่ะ <laughs> คราวหน้าจะมีใครมาต่อไปก็คอยติดตามแล้วกันนะครับครับผมสวัสดีครับ